สวัสดีค่ะ ดิฉันลีลภัส ลีลหาวณิชนะคะ ผู้จัดการกอง Trust นะคะสำหรับกอง Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT นะคะ วันนี้ก็จะ ได้มารายงานผลประกอบการสำหรับไตรมาสที่ 3 ปี 2567 ให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ สำหรับสถานการณ์ การท่องเที่ยวนะคะในประเทศไทยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยข้อมูลจากทางกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะได้รายงานว่าในช่วง 10 เดือนแรกของปี 2567 เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาอย่างประเทศไทยเนี่ยประมาณ 28.76 ล้านคนนะคะซึ่งจริงๆแล้วจะประกอบด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจากทางเอเชียแปซิฟิกสักประมาณร้อยละ 75 นะคะส่วนทางยุโรปเนี่ยก็จะประมาณร้อยละ 25 ค่ะ สำหรับตัวจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่ 28.76 ล้านคนเนี่ยจะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ 10 เดือนที่แล้วนะคะของปีเมื่อ 10 เดือนของปี 2566 ก็จะเห็นได้ว่ามีการเติบโตประมาณ 29.25% นะคะซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่ดีทีเดียวนะคะในขณะที่ สนามบินสมุยนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าไปยังสนามบินสมุยของเราเนี่ยค่ะจะเป็นพวกจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากทางยุโรปนะคะซึ่งเราก็จะมีสถิตินะคะสำหรับ จำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าสนามบินสมุยในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่า 9 เดือนที่ผ่านมาของปี 2567 นะคะเมื่อเทียบกับปี 2566 แล้วเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณร้อยละ 21 นะคะคือเพิ่มจากประมาณ 896,000 คนเนี่ยเป็น 1 ล้านกับ 80,000 กว่าคนนะคะ ถ้าเทียบกับปี 2562 นะคะปีก่อนโควิดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าปี 2567 เนี่ยมีการเติบโตที่ดีทีเดียว คือมีการอัตราเติบโตจากเมื่อเทียบจากปี 2562 ประมาณ 12% นะคะ ค่ะสำหรับ อัตราการเติบโตของจำนวนเที่ยวบินของสนามบินสมุยก็เช่นกันนะคะมีการเติบโตจาก ปีที่แล้วนะคะประมาณ 21% นะคะก็เพิ่มขึ้นจาก 9,432 เที่ยวบินเป็น 11,367 เที่ยวบินค่ะ ในขณะที่เราสามารถที่จะเปรียบเทียบกลับไปยังปี 2562 นะคะปีก่อนโควิดก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 3% นะคะ ซึ่งอัตราส่วนดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นการ มีอัตราส่วนของการเติบโตในทิศทางที่ดีทีเดียวแล้วก็ การเติบโตในลักษณะนี้ก็จะเป็นส่วนที่สนับสนุนให้กับการดำเนินงานของกองทรัสต์ด้วยค่ะ ถัดไปเป็นการรายงาน กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับไตรมาส 3 ปี 2567 นะคะก็จะเห็นได้ว่าเรามี รายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ 300.10 ล้านบาทนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะอยู่ที่8ขอโทษค่ะเมื่อ รวมเป็นรายได้ของทั้ง 9 เดือนนะคะอยู่ที่ 894.05 ล้านบาทค่ะในขณะที่มีค่าใช้จ่ายนะคะใน 3 เดือนนี้อยู่ที่ 81.15 และค่าใช้จ่ายสำหรับ 9 เดือนอยู่ที่ 265.26 ล้านบาทนะคะจึงทำให้เรามีรายได้จากการลงทุนสุทธิสำหรับไตรมาส 3 นะคะอยู่ที่ 218.95 ล้านบาทค่ะ ถ้ารวมทั้งหมด 9 เดือนนะคะเราจะมีรายได้สุทธิจากการลงทุนนะคะประมาณ 628.78 ล้านบาทค่ะ เมื่อหักจากรายการที่มีการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุนแล้วนะคะสำหรับไตรมาส 3 ปี 2567 เนี่ยจะมีรายได้อยู่ที่ มี ตัวรายได้อยู่ที่ 214.42 ล้านบาทค่ะในขณะที่รวมทั้งหมด 9 เดือนแรกของปี 2567 เนี่ยจะอยู่ที่ 626.22 ล้านบาทค่ะ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะจะเห็นว่า ในช่วง เรามีเงินลงทุนจากสินทรัพย์ เรามีเงินลงทุนจากสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ 10,202 ล้านบาทค่ะแล้วก็มีเงิน ฝากในธนาคารอยู่ที่ 270.08 ล้านบาทนะคะทำให้เรามีสินทรัพย์รวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 14,575.71 ล้านบาทค่ะ ในส่วนของทรัพย์สินนะคะในส่วนของหนี้สินนะคะเรามีหนี้สินอยู่ทั้งหมด 4,316.55 ล้านบาทซึ่งมีหนี้สินเงินกู้ระยะยาวเป็น หนี้สินหลักนะคะอยู่ที่ 4,307.34 ล้านบาทค่ะดังนั้นเรามีสินทรัพย์สุทธินะคะอยู่ที่ 10,258.62 ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นสินทรัพย์สุทธิต่อหน่วยนะคะอยู่ที่ 9.9309 บาทต่อหน่วยค่ะ ดังนั้นจึงมีรายการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์สุทธิดังนี้นะคะสินทรัพย์สุทธิต้นงวดนะคะณวันที่ 31 ธันวาคมปี 2566 เราจะมีสินทรัพย์อยู่ที่ 10,197.45 ล้านบาทค่ะเมื่อมีการเพิ่มขึ้นของรายได้สุทธิจากการดำเนินงานใน 9 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 628.78 ล้านบาทนะคะ แล้วก็จะมีรายการที่ เป็นการจ่ายประโยชน์ตอบแทนสำหรับผู้ถือหน่วยทั้งหมดนะคะ 565.05 ล้านบาทและมีการ รายการปรับขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรม ของราคาสินทรัพย์อยู่ที่ 2.56 ล้านบาทดังนั้นแล้วเนี่ยทำให้สินทรัพย์สุทธินะวันที่ 30 กันยายน 2567 เนี่ย จะมีจำนวนอยู่ที่ 10,258.62 ล้านบาทค่ะ สำหรับรายการกระแสเงินสดนะคะ เรามีเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานรวมทั้งหมด 813.10 ล้านบาทค่ะแล้วก็มีรายการ เงินสดสุทธิใช้ไปจากกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ 770.20 ล้านบาทรายการหลักก็ตามที่เรียนเมื่อสักครู่นะคะมีการจ่ายปันผลจ่ายเงินประโยชน์ตอบแทนให้กับผู้ถือหน่วยเนี่ยอยู่ที่ 565.05 ล้านบาทแล้วก็มีรายการที่เป็นดอกเบี้ยจ่ายอยู่ที่ 188.84 ล้านบาทค่ะดังนั้นเงินสดปลายงวดนะคะสำหรับวันที่ 30 กันยายน 2567 เนี่ยทางกองทรัสต์จะมีเงิน ฝากธนาคารปลายงวดอยู่ที่ 244.75 ล้านบาทค่ะ อันนี้เป็นรายงานการจ่ายประโยชน์ตอบแทนนะคะในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะคะเรามี การจ่าย ประโยชน์ตอบแทนสำหรับไตรมาสที่1นะคะ 0.810 นะคะสำหรับไตรมาสที่2ก็อยู่ที่ 0.1830 นะคะสำหรับไตรมาสที่3ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจ่ายปันผลไปเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นะคะอยู่ที่ 0.1870 บาทค่ะรวมแล้วในปี 2567 นี้จ่ายประโยชน์ตอบแทนไปแล้วที่ 0.551 บาทต่อหน่วยนะคะ สำหรับ การรายงานผลการดำเนินงานของกอง BAREIT นะคะประจำไตรมาส 3 ปี 2567 ก็จะมีข้อมูลที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะทางผู้ลงทุนหรือว่าทางผู้ที่สนใจเข้ารับฟัง Opportunity Day ในวันนี้หากจะมีคำถามสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีคำถามเข้ามานะคะว่าให้ช่วยอัปเดตเรื่องของการขยาย capacity ของตัวสนามบินสมุยนะคะว่าปัจจุบันมีเที่ยวบินประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของตัว capacity นะคะ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสนามบินสมุยเนี่ยมีได้รับอนุมัติ ให้มีจำนวนเที่ยวบินต่อวันเนี่ยประมาณ50เที่ยวบินนะคะซึ่งข้อมูลในเดือน 9 ปี 2567 ที่ผ่านมามีจำนวนเที่ยวบินประมาณ 11,367 เที่ยวบินหรือคิดเฉลี่ยเป็น 42 เที่ยวบินต่อวันนะคะ ถ้าจะประมาณเป็น เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ 84% ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงค่ะสำหรับสนามบินสมุยปัจจุบันเนี่ยเราได้รับอนุมัติในหลักการให้เพิ่มจำนวนเที่ยวบินได้นะคะจากตัว 50 เที่ยวบินที่เราเคยได้รับนะคะเป็นประมาณ 73 เที่ยวบินต่อวันซึ่งตัวนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวนะคะแล้วก็เตรียมนอกจากว่าเตรียมสนามบินแล้วนะคะเรายังต้องเตรียม facility ต่างๆเพื่อที่จะรองรับเที่ยวบินที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาจากนี้อาจจะประมาณสักปีถึง2ปีนะคะถึงจะ อาจพร้อมในการที่จะเพิ่มจำนวนเที่ยวบินจาก 50 เที่ยวบินเป็น 73 เที่ยวบินค่ะ เวลานี้ก็ยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ค่ะไม่มีคำถามที่จะสอบถามเพิ่มเติมแล้วนะคะ จะขออนุญาตจบการรายงานผลการดำเนินงานของกอง Trust BAREIT นะคะสำหรับไตรมาส 3 ปี 2567 เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนักลงทุนและผู้ให้ความสนใจทุกท่านที่ได้เข้าร่วมรับฟัง การรายงานในวันนี้ค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ